ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปชมรถคันเล็กแต่สุดเจ๋งอย่าง Honda เอ็น วัน รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถคันนี้อาจจะดูเล็กแต่บอกเลยว่าอัดแน่นไปด้วยบุคลิก เทคโนโลยีและสมรรถนะที่น่าทึ่งถ้าคุณกำลังมองหารถเล็กในเมืองที่ไม่ยอมลดความสนุกหรือความสะดวกสบาย ต้องดูรีวิวนี้ให้จบครับ เริ่มกันที่ภายนอกกันก่อนเลย Honda เอ็น วัน ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงดีไซน์แนวย้อนยุคทันสมัยที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Honda N สามร้อยหกสิบ รุ่นดั้งเดิมในยุค หกสิบ เอส ผสมผสานกับเส้นสายที่ดูเรียบง่าย ไฟหน้าเลดทรงกลมและกระจังหน้าที่ดูเรียบสะอาดให้ความรู้สึกเป็นมิตรแต่ก็แฝงไปด้วยความมั่นใจ ตัวถังกลมมนมีขนาดกระทัดรัดแต่ก็มีดีเทลที่เฉียบคมพอให้ดูไม่เชยเกินไปรุ่น อาร์ เอส ยังมีรายละเอียดตกแต่งแบบสปอร์ต สีหลังคาแบบทูโทน และกระจกมองข้างสีดำให้เลือกด้วย แม้ตัวรถจะเล็กแต่กลับมีความมั่นคงเวลาวิ่งบนถนน ล้อทั้งสี่ถูกวางชิดมุมตัวรถทำให้ดูสมดุลและขับในเมืองได้คล่องแคล่วมาก ส่วนด้านท้ายสั้นช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบกลายเป็นเรื่องง่าย มันเป็นรถที่ใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง ไม่ใช่เพราะมันหรูแต่เพราะมันมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร มาดูที่ขุมพลังกันบ้างอย่าดูถูกขนาดเล็กของมันนะครับ เพราะ Honda เอ็น วัน ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ สาม สูบขนาด หกร้อยหกสิบ ซีซี ตามกฎของรถ K ในญี่ปุ่นรุ่นพื้นฐานให้กำลังประมาณ ห้าสิบแปด แรงม้า ส่วนรุ่น อาร์ เอส แบบเทอร์โบจะเพิ่มเป็น หกสิบสี่ แรงม้า ซึ่งแม้จะฟังดูไม่เยอะแต่สำหรับรถที่มีน้ำหนักเพียง เก้าร้อย กิโลกรัมก็ถือว่าแรงพอตัวเลย รถรุ่นนี้มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที แต่รุ่น อาร์ เอส จะมีเกียร์ธรรมดา หก สปีดให้เลือกด้วยซึ่งหาได้ยากมากในรถไซส์นี้และเพิ่มความสนุกในการขับขี่ขึ้นมาก พวงมาลัยเบาและตอบสนองดีขับในเมืองสบายและช่วงล่างก็นุ่มกำลังดีมีความกระชับเวลาเข้าโค้งมันอาจไม่ใช่รถสปอร์ตแต่มันก็ไม่ใช่รถน่าเบื่อแน่นอน เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบกับภายในที่เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมที่สุดในกลุ่มรถเคเลยก็ว่าได้ Honda ออกแบบห้องโดยสารมาอย่างเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ แผงคอนโซลหน้าตรงมาพร้อมช่องแอร์สไตล์เรโทรและสวิตช์แบบโยกที่ดูคลาสสิกวัสดุที่ใช้ก็รู้สึกแข็งแรงและมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยพอสมควร มีทั้งจอแสดงผลดิจิทัลระบบ Infotainment พร้อม Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบช่วยขับขี่อย่าง Adaptive Cruise Control และ Lane Keep Assist ในรุ่นท็อป พื้นที่ภายในก็กว้างกว่าที่คาดแม้รถจะเล็กแต่หลังคาสูงทำให้มีที่ว่างสำหรับหัวไหล่และขาสำหรับผู้โดยสารเบาะหน้าและหลังอย่างน่าประหลาดใจ เบาะหลังสามารถพับเก็บได้หลากหลายรูปแบบด้วยระบบ Magic Seat อันเป็นเอกลักษณ์ของ Honda ถึงแม้จะใส่ของได้ไม่เท่ารถ เอส ยู วี แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองทั่วไป สุดท้ายมาดูเรื่องราคา Honda N-One ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านเยน หรือประมาณ สามแสนเก้าหมื่น บาท ส่วนรุ่น Top อาร์ เอส อยู่ที่ประมาณ สอง ล้านเยน หรือราวๆ สี่แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพเทคโนโลยี ความปลอดภัยและดีไซน์